ปวดหัวปวดหัว
พี่เจียอะไรนะคะ
คิวบี้แม่ปวดหัวแม่ถ่ายรูปไม่ได้
แล้วทำไม
หยุดเดี๋ยวนี้
อ้าว เออ
หุบปากเขาแก้เดี๋ยวนี้ เอา จับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้
พี่เจียสงสารเนี่ยรังแกสัตว์สิคะ
แม่ถ่ายรูปไม่ได้เหรอคะ
ไม่ถ่ายรูปไม่ได้ไม่ได้ร้อยเดียว
แล้วยังจะมาตอกย้ำแม่อีกเหรอคะ
เสร็จแล้ว
ก็มันบอกแม่ไม่สวยนะนะมันบอกแม่ไม่สวย
มาซูมตรงหน้ามาซูมตรงหน้ามาซูมฟิลหน้า
มันบอกว่าแม่ไม่สวยแม่แก่แล้วนั่นน่ะ น่ะ
โคสอามาไกลๆสิคะ ตรงไหนคือกา
ก็นี่ไงนางพูดอยู่เนี่ย
เอาไปกัน
โคสอามาไกลๆสิคะ หน้าน้ำผึ้งใสไม่แพ้น้ำทะเลเลย
น้ำผึ้ง แม่หน้าเหมือนน้ำผึ้งไหมลูก
ฮะน้ำแร่ใหม่น้ำแร่ขวดนี้
น้ำราทุกขวด ไม่แย่หีมาทุกขวดเลยค่ะกินให้อร่อยนะคะ ไม่ให้จากใจละ
ขวดเนี้ย
ทุกๆขวดมาแย่หีทุกขวดเลยค่ะ
แล้วลูกงองไม่หยุดเลยค่ะ
รำคาญ
แล้วแก
ขออีกทีได้ไหมคะ
สงสาร
ขออีกทีได้ไหมคะ
สงสารน้องอย่าทำร้าย
สงสารน้องพี่เจีย
พี่เจียอย่าทำร้ายคิวบี
สงสารน้องอย่าทำร้ายน้องอย่าทำร้ายคิวบี
คิวบีไม่ผิด
จะเจ็บแน่
คิวบีไม่ผิด
คิวบีไม่ผิดนะพี่เจีย
การที่พี่เจียถ่ายรูปไม่ได้นะคิวบีไม่ผิดนะคะ
คิวบีไม่ผิดนะ